ของวีรชน 14 ตุลานะครับ ก็คงจะเป็นการดีนะครับพี่น้อง
รับพินัยกรรมการต่อสู้เปลี่ยนแปลงให้ประเทศเป็นประชาธิปไตย แล้วก็อาจารย์สรรเสริญศรีบุญเรืองตัวแทนกลุ่มเพื่อรัฐธรรมนูญ 40 ทำหน้าที่วางพวงมาลาต่อจากคณะราษฎร ครับสายฝนก็เหมือนกับเทวดาพรมน้ำมนต์กันแล้วกัน นี่คือหัวใจของพี่น้องเรา แล้วก็เว็บไซต์เสรีชน
ในสายทานเพื่อประชาธิปไตย มีเดือนไหนที่ผู้คนไม่ต่อสู้ เพราะชีวิตถูกกดขี่ทุกฤดู ใช่มีอยู่เพียงแค่ตุลาคม แต่ตุลาก็ปักหลักประวัติศาสตร์ พิทักษ์ชาติโดยอุทิศชีพทับถม พิทักษ์การอภิวัตประชานิยม บวรเดชไม่อาจล้มการปกครอง นั่นเป็นปี 2476 คณะราษฎรได้ปกป้อง โต้ปฏิกิริยาไม่ปรองดอง ตามคันลองของระบบรัฐสภา 25 ปีเปลี่ยนสู่ยุคเผด็จการ เทพทหารสมประโยชน์ปรารถนา เสพสังวาสสโมสรอเมริกา แสนสาหัสถึง 15-16 ปี เกิดกระแสเรียกร้องรัฐธรรมนูญ เกิดกระแสเรียกร้องรัฐธรรมนูญ ขึ้นที่นู่นที่นั่นและที่นี่ เกิด 13 กบฏไร้เสรี ปี 16 ประชาชนเดินขบวน 40 ปี 80 ปี 80 ปีของการพิทักษ์รัฐธรรมนูญคณะราษฎร 40 ปีของแสนคนเดินเท้า พาเราก้าวอย่างไม่อาจจะย้อนหวน เหลือเพียงเศษเสี้ยวธุรีที่เรรวน จะก่อกวนสังคมครั้งสุดท้าย เหลือเพียงเศษเสี้ยวธุรีที่เรรวน จะก่อกวนสังคมครั้งสุดท้าย การรวมตัวของเราในวันนี้ การรวมตัวของเราในวันนี้ เพื่อร่วมกันฝ่าวิกฤตไปให้ได้ แสงเรืองรองส่องประชาธิปไตยใกล้สุดทางตาสว่างทั้งแผ่นดินใกล้สุดทางตาสว่างทั้งแผ่นดิน
ณรงค์ศักดิ์กอบไทยสงฆ์ ชีวิตที่ตามมาอีกหลายชีวิตก็คือชีวิตที่ถูกทหารออกมาล้อมปราบเมื่อสงกรานต์เลือดปี 2552 และต่อจากนั้น ก็คือวันแห่งการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ผ่านฟ้าหรือสถานการณ์ราช หรือสถานการณ์ราชประสงค์ นี่คือการสูญเสียที่อยู่ในมิติเดียวกันในเงื่อนไขเวลา7 ปีมานี้ที่ประเทศเข้าสู่วิกฤต เริ่มต้นด้วยวิกฤตประชาชนก็คือการสูญเสียลุงนวมทองไพวัน เราสูญเสียชีวิต นำมาซึ่งการสูญเสียอิสรภาพ ทุกวันนี้คนที่กล้าหาญมาก
เกียรติภูมิอยู่กลางสนามนักสู้นิรนา
ออกมาอยู่แนวหน้า เริ่มต้นด้วยลุงนวมทองไพวัน
มไม่สิ้น
ก็ได้จบชีวิตลง
ของทุกลีดิน
ต่อด้วยหลายๆคน
จะพลิกชะตา
แต่ผู้ที่
เกียรติภูมิอยู่กลางสนามนักสู้นิรนามไม่สิ้น ของทุกลีดิน จะพลิกชะตา เกียรติภูมิอยู่กลางสนามนักสู้นิรนามไม่สิ้น ของทุกลีดิน จะพลิกชะตา เกียรติภูมิอยู่กลางสนามนักสู้นิรนามไม่สิ้น ของทุกลีดิน จะพลิกชะตา
ចង់គេងនឹកសំលេងមនុស្សដើមនៅឆ្ងាយយ៉ាចិត្តថពីជុំងាយតួខៀតកាយក៏ចិត្តនៅក្បែរបើកបងអ៊ូសំលឹងមកទៅដួងខែស្ដាប់បទចំរៀងស្នេហ៍ដឹងទេបាអូននឹកបង ព្រះច័ន្ទយប់នារៀបរាត្រីឆ្ងាយពីតារា ឃើញច័ន្ទនៅឯកា ទឹកនេត្រាហូពីបែកដង បងផ្ដាំថា មើច័ន្ទបាអូននឹកបង ตัวឆ្ងាយគ្នាកន្លង តែអាចមើលច័ន្ទជាមួយគ្នា សន្យាសន្យាមុនគេ ថាមិនគិតរឿងផ្សេងលួងខ្លួនឯងរងចាំវេលា អូនចឹងថាយើងទាំងពីរអារម្មណ៍ដូចគ្នា តែកម្មវេលា ดัน មើលស្នេហាយើងអយរស័យ សរាំងពុណាទៅវាសនាព្រំអយជួបគ្នា សន្យានៅតែសន្យា តួដឹងថាស្នេហ៍ស្នានគ្នាសៃ រៀងលត់យុគអបខ្នើយបាក់ឈ្មោះចរណៃ ខ្នើយអូននឹងខ្នើយថ្លៃ តែមានថ្ងៃនៅក្បែរគ្នាទេ សន្យាសន្យាមុនគេ ថាមិនគិតរឿងផ្សេង រួងខ្លួនឯងរងចាំវេលា អូនចឹងថាយើងទាំងពីរអារម្មណ៍ដូចគ្នា តែកម្មវេលា ដឹងវាសនាហាយើងអយរស័យ ស្រឡាញ់ពុនណាទៅវាសនាព្រំអយជួបគ្នា សន្យានៅតែសន្យា តួដឹងថាស្នេហ៍ស្នានគ្នាសៃ រៀងរត់យប់អបខ្នើយបាក់ឈ្មោះចរណៃ ខ្នើយអូននឹងខ្នើយថ្លៃ តែមានថ្ងៃនៅក្បែរគ្នាទេ។
จะส่งเธอไปให้ถึง ขอบฟ้าแสนไกลตรงนั้นประดับดาว สกาวสวยงามพราวพัน เราจะคงคิดถึง ไม้หนึ่งไม้งามคนนั้นจะสานฝัน ของเธอให้เป็นจริง จะไม่ท้อจะไม่รอให้ถึงพรุ่งนี้ นับจากวันนี้ เราจะยืนข้างกัน จะไปให้ถึง ขอบฟ้าหรือไกลกว่านั้น ต้องมีสักวัน ความฝันของเธอเป็นจริง มองที่ดาวบนฟ้า จะเห็นดวงหน้าของเธอใจเธอ ใจฉันรวมเป็นหนึ่งใจ เธอคือหนึ่งตำนานขับขานกลอนสวยเอาไว้ อยู่ในใจ ไม้หนึ่งก็กุนที มองที่ดาวบนฟ้า จะเห็นดวงหน้าของเธอใจเธอ ใจฉันรวมเป็นหนึ่งใจ เธอคือหนึ่งตำนานขับขานกลอนสวยเอาไว้ อยู่ในใจ ไม้หนึ่งก็กุนที จะไม่ท้อจะไม่รอให้ถึงพรุ่งนี้ นับจากวันนี้ เราจะยืนข้างกัน จะไปให้ถึง ขอบฟ้าหรือไกลกว่านั้น ต้องมีสักวัน ความฝันของเธอเป็นจริง จะไม่ท้อจะไม่รอให้ถึงพรุ่งนี้ นับจากวันนี้ เราจะยืนข้างกัน จะไปให้ถึงขอบฟ้าหรือไกลกว่านั้น ต้องมีสักวัน ความฝันของเธอเป็นจริง เราจะช่วยกัน สานฝันให้เป็นความจริง หนึ่งเดียวคนนั้น หน้าไม้หนึ่ง ก็คุณที